นี่มัน Roblox แล้ว Roblox แล้ว ต่อไป เอาเพื่อนๆไป ดูเลยดีกว่า เอ้ยจิ๊บ จุบ จุบ จุบปึ๊บ เอาละ อึบ อึบนี่ อัปเกรดหนึ่งร้อยยี่สิบ เรายังมีดาบอยู่ จัดการก่อน ที เดี๋ยวเอาไว้ จับดี โอ้ มากเลย สวัสดีที่ตอนไหนดีอ่ะ เอาละ เอาละ คนละเออ จิบเอ เออไม่แน่ ตั้งแต่วันไหนวะ ข้อยเป็นผู้ชาย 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 ข้อยเป็นผู้ชายบักเล่ บักตูฮัมบาลี เชงกะเชงกะเชงกะเฮ วากาวากะเชเชเช ลาซูริการุ อืม มันไม่ได้ แล้วตรงนี้ก็ต้องวางได้ดิ เออ เล่นจำนวนเว้ยเล่นจำนวน damage เออ สิบเอ็ดระยะ สิบสี่ ครั้ง โบ ลิงโกลิงโกโบลิงโก พวกลิงโก พวกดูโอลิงโก พวกบิงโก้ พวกบิงโก้ เราจะต้องบุกฐานทัพมัน ก็ได้จะทำลายฐานทัพพวกเราแมวเฮ้อเหรอ ถ้าแมวเฮ้อแมวเฮ้อ ขายปอตรงไหนดีไหมเนี่ย แปะ ดีดี ดีดีดีแค่ไว้แค่ไว้ เฮ้ยผู้รักษาความปลอดภัยมา ปะฟัก ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว มันรักษาตัวเองได้ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วมันรักษาตัวเองได้ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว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 มา ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วชิบหายแล้ว มาต่อเกมที่สองในวันนี้ดอเวอร์ชั่นบัตรเบส ซึ่งเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า บัตรเบสเลย มันจะไม่มีอะไรมันบัตรเบสเฉยๆมันไม่เห็นน่ากลัวเลย มันอิเตอร์เอ็มอิเตอร์เอก็บอมี นี่เราเปิดได้ไหมได้ เราจะป้อง ดวงตาซิก .png คุยเอ้ย อ้ายตายแล้วตายแล้ว มันอยู่ในเซิร์ฟรัวมากมันมันเกะกะ มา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  เออชิบหายแล้ว ติดบักช่วยกูด้วย คนสร้างครับผม ช่วยผมด้วยครับตอนนี้นะครับ อืม ไม่น่าสา เฮ้ย มา Let's go ตุลุตุลุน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 ดุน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  ดูบัตแบดด้วย เออสัตว์อะ สีกันตกลงมาด้วยหวย ตัวบัตแบด บัตแบด แต่แบดไม่ทรงอย่างแบดแต่แซดไม่บอยถ้าบอยบอยคือผู้ชาย ฮะ ทรงยังไม่แบดแซดจึงมีบอยเมื่อกี้ใครเห็นอะไรหรือเปล่า Let's go ฉันขยับแค่ปีนไม่ซะ Oh in the Thailand ฉันไม่มีอารมณ์ Oh มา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  Let's go Money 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 อ่ะไปไหนสีกูอะ สีกูตก สีกูมาไอ้สัตว์ ไปไปไปดอบัตแบดนี่ดอบัตแบด คุยเอ้ยกูต้องผ่านด่านฟรีเฮียนั่นอีกเหรอ ไม่ยอม ไม่ยอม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  โอ้กระตุกนิดหน่อย กระตุกนิดหน่อยอย่ามาหยุดกูได้เลยนี่เลย เมื่อกี้ใครไม่เห็นนะกดไลค์ด้วย ค่าตอบแทนที่ไม่เห็น เพราะว่ามึงไม่ต้องเห็นนั่นแหละดีแล้ว เชี่ยเอ้ยแม่งมัน มันติด มันติดฉายามังคุด มนุษย์คุยคุยไอ้สัตว์ได้ กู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  กูกูกู กูต้องปิดเพลงเลยนะ ต่อปัดแบบนะครับ ไม่คือ มันเหมือนลงล่างอ่ะเออดอบัตแบด จุ๊บจุ๊บ จุ๊บมัวจุ๊บมัว จุ๊บมัวเฮลโล จุมัวมาถึงจุมัวฮัลโหลฮัลโหลมาโตโรเมไรโรโมตา กู โจโลได ไอวัตลาติสิติติโอเวอร์ เบกาจูซุมคุดะคุณคุไนไอเจ้างู คุยแล้วใครมันจะไป รู้เฮ้ย กูเพิ่งปั๊บปึ้งปั๊บเลยสัตว์ ดอปัดแบด ไม่แบดกับมึงไอ้สัตว์ แบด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 ตัวเองแบด ตอนนี้ซิกมันติดบั๊กอะไรเอากูไม่ติดไม่ติดมันไม่ติดมันไม่ติด
คนเดียวไม่อยู่ก็
มันอยู่ที่เปลอยู่ที่เปล
อยู่คนเดียวก็หน่อย
ฮือใต้วัน
ยังอยู่คนกัน
ใต้พอน
เล่นเองอย่าดูคุยแบบเล่นตา
ข้ามมาคัดต่อ วิ่งเลย คุย ซ่อน ตู้ บัตรแบซ่อนตู้ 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 วิ่งวิ่งวิ่งเพื่อนวิ่ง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 เลยเพื่อนวิ่ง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 ซิกแซกซกซัก ทักปักหลักสักฐานไอเวนตะไลไฟไม่ลุกเอ้ย มาลากบุตราสักการะ เพื่อนเพื่อนมึงทำไมมึง เฮ้ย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  เฮ้ยแล้ว โอ้โหแล้วมันรีบไปเกิน จำกัดหนึ่งคนเออ กูจะขอท้ามึงหน่อยมึงยิ้มได้แก่นั้น คือเมื่อกี้มันไปไวอ่ะ คือผมจะต้องสร้างเซิร์ฟ วี ไอ พี เล่นนี้เนี่ย คือมันชอบแบบ ฆาตกรรมเพื่อน เออฆาตกรรมเพื่อนเนี่ย ตีกับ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 ผมมึงจะวิ่งไวตีกับผมผมผมจะติดรางวัลออสการ์ไหมเนี่ยผมผมเอาชนะเส้นตายไหม เร็วดี ไอ้รัสมาเพื่อน มึงมึงอย่ารีบมึงอย่ารีบ มึงกูไม่เอากูไม่เอากูไม่เอาไอ้สัส คือกูถาม หน่อยเหอะ มึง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 จะหาเหี้ยอะไร มันหาง่ายจริงๆนะ ม่วงสี่อ่ะ หนึ่ง หก หนึ่งห้าศูนย์นะ ไม่ใช่ มันบนเหลืองกันนะ เก้า มึงดูเป็นไหมเนี่ย เรด แดงม่วง ส้ม แดง แดงคือแดงแดงแดง มีช่องสีแดงด้วยเหรอ แดง ต้องมีคำใบ้สักอย่าง หรือว่าเหลืองม่วง เอาเหลืองแล้วกัน สาม เก้า สาม ส้มเหรอ สามเก้า สามเก้า สองเหรอ หนึ่งสอง สาม เรดคือหนึ่ง purple คือสอง อะไรไม่รู้คือสามคือ I P Q ทำตัวเป็นฉลาดสิสัตว์ ห้าเก้าเก้า ต้องไล่จากหน้าสอง เก้าเก้า สองเก้าเก้า เก้าเก้า เก้าเก้า หนึ่งห้าหนึ่งสองเก้าเก้าสาม เก้าเก้าสาม ห้าสองเก้าเก้าสามห้า สองเก้าเก้าห้าสามแปดสองเก้าเก้าห้าสามแปด สองเก้าเก้าห้าสามแปด อะไร สองสามเก้าห้าสามแปด สองสามเก้าห้า เอ้ย อืม เอ้ยมันแบบ เออ ทุยลืมหมดแล้วไอ้สัตว์เอ้ย นับมาไปล้างก็ประมาณ สอง เก้า สองเก้า เก้า สองเก้าเก้า สองเก้าเก้า สองเก้าเก้าสาม สองเก้าเก้าสามห้า สองเก้าเก้า ห้าแปด คนก่อน เฮ้ย สองเอ้ยสองเก้าเก้า สองสอง สองห้า แปดสี่ สี่สี่ สี่สี่เฮ้ยโอ้ย มันมุงเกินแป๊บนึงไปเซิร์ฟเวอร์ส่วนช่างแม่งละไปเล่นเรื่องและเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวเฉย มันแบบมันแบบมั่วจัดเลยอะเออ เอะเอะเอะน่าเออเนี่ยน่ารัก คุณไม่อยากเห็น มาต่อไป เป็นแบบที่ต้องหาชิ้นส่วนซึ่งที่จะบอกว่าเล่น อยากเล่นคนนานแล้วแต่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 ตอนที่บางอัดบางครั้งมันมีคนขโมยชิ้นส่วนกูไป ซึ่งมันโคตรหงุดหงิด ก็เลยไม่ลงครับ มา สามแบบ ตอนดูพายุก็จะมามันตัวยาวอยู่ใกล้มัน เออนี่แขนใครก็ไม่รู้ ซ้ายเอามาก่อนใครเอามาแขนขวายืมมาก่อนนะ อ่า มั่ว โคตรเลย ซ้ายแขนขวา ก็ ต้องไปดูฝั่งนู้นหน่อยแล้ว ตึ๊บอ่า ไปหาต่อแล้ว มันขาใครนะ ขาขวาขอยืมหน่อย อันนี้ขาขวาขวาใครวะนะ เพื่อนในหาขาขวาหรือขาซ้ายเลยนะ